วัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ เอ โอ ที ค่ะ และคุณกิติพงศ์กิติขจร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้เกียรติร่วมแถลงข่าวต่อพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็มีประเด็นที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับในเรื่องของท่าอากาศยานไทยของเรานะครับก็คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับเราได้รับการแถลงนะครับจากทางเว็บไซต์ Skytrax ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดลำดับท่าอากาศยานที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดนะครับในส่วนของ Skytrax เนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศเมื่อคืนวานที่ผ่านมานะครับว่า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับได้รับการจัดอันดับอยู่ในลำดับที่ สามสิบเก้า ท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องอาถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ การที่เราไม่ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้ท่าอากาศยานเราเนี่ยเคยมีอันดับที่ต่ำสุดอยู่ที่ลำดับ แปดสิบแปด นะครับแต่ตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้ได้เข้ามาเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเองมีนโยบายอย่างชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการให้บริการกับผู้โดยสารนะฮะซึ่งทางฝั่งบริหารฝ่ายบริหารของทาง เอ โอ ที เราเนี่ยรับนโยบายของรัฐบาลนี้เข้ามาใช้เป็น ตัวนำในการที่จะพัฒนาการให้บริการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวท่าอากาศยานของเราเนี่ยได้รับลำดับที่ดีขึ้นมาโดยตลอดนะครับเริ่มจากลำดับที่ หกสิบแปด นะฮะเมื่อปี หกหก มาปี หกเจ็ด นะครับเรามาเป็นลำดับที่ ห้าสิบแปด นะครับแล้วก็มีเป้าที่รัฐบาลให้ไว้ตั้งแต่เมื่อปีครึ่งที่แล้วเนี่ยว่าเราจะต้องติดหนึ่งในห้าสิบให้ได้ภายในระยะเวลาภายในปีห้าหกแปดนี้นะครับซึ่งเราก็ทำได้นะครับก็คือเรากระโดดมา ยี่สิบ ลำดับเลยนะครับจากลำดับที่ ห้าสิบแปด เมื่อปี หกเจ็ด นะครับเป็นลำดับที่ สามสิบเก้า ในปีนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับชาว เอ โอ ที ที่เราได้พัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างเป็นรูปธรรมนะครับซึ่งในสิ่งที่เราได้ทำไปนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยได้เห็นร่วมกันแล้วนะครับว่าในส่วนของการให้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี้เราได้ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการอย่างมีนัยสำคัญทั้งในเรื่องของแถวคอยซึ่งปัจจุบันนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับในช่วงของการเช็คอินกระบวนการเช็คอินเนี่ยเรามีระบบ self check-in ให้เลือกให้ผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องรอต่อแถวสามารถทำ self check-in ได้ด้วยตัวเอง drop กระเป๋าด้วยตัวเองได้นะครับกระบวนการตรวจค้นเรามีการเพิ่มเลนเพิ่มเจ้าหน้าที่เพิ่มช่องตรวจนะครับทำให้กระบวนการลด ลดระยะเวลาลงไปแล้วนอกจากนี้นะครับในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองหรือตมเนี่ยเรามีการนำเอาระบบ auto gate เข้ามาใช้ซึ่งอันนี้ชัดเจนเลยว่าผู้โดยสารจากเดิมที่รอแถวตมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีปัจจุบันนี้คิวตมหายไปแล้วฉะนั้นตรงนี้เป็นความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมของเราในเรื่องของการลดแถวคอยนะครับเพิ่มคุณภาพการให้บริการรวมไปถึงห้องน้ำนะฮะที่เราเคยมีปัญหาว่าห้องน้ำอาจจะไม่เพียงพอหรือว่าความสะอาดหรือความเก่าเนี่ยเราก็ได้ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราปรับปรุงห้องน้ำไปแล้ว แปดสิบ ห้องนะครับเปิดใช้แล้วนะทุกท่านที่ไปใช้ก็คงจะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับห้องน้ำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น มิติของการพัฒนาคุณภาพการให้บริการที่เราได้ดำเนินการไปนะฮะซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนออกมาให้เห็นนะฮะว่าทาง Skytrax เองก็มองว่าท่าอากาศยานเราดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ได้มีการจัดลำดับที่ดีขึ้นนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเรายังได้รับรางวัลท่าอากาศยานที่พัฒนาได้ดีที่สุดในโลกอันดับสามของโลกในปีนี้ก็คือเออมองว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วพัฒนาไปในทางที่ดีเนี่ยเป็นอันดับที่สามของโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นตรงนี้เราก็ค่อนข้าง เป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้กับพนักงานทุกคนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีว่าเราสามารถปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ปฏิบัติตามเป้านะครับในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็รองรับการเดินทางของผู้โดยสารได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของพวกเราชาวทอทแล้วก็ชาวสุวรรณภูมินะครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับที่ท่านเองก็ให้ความสำคัญนะครับกับการดูแลนะครับทั้งในเรื่องของมิติด้านความสะอาดความรวดเร็วนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางท่านผู้อำนวยการท่านะครับได้กล่าวสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาที่เราได้ทำไปในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ในนามของผู้บริหารและก็พนักงานทั้งหมดต้องขอบคุณคุณกยนะครับที่สนับสนุนทุกอย่างที่ทางสุวรรณภูมิได้รับโจทย์มาว่าเราจะต้องมีการจัดอันดับให้ได้หนึ่งในห้าสิบตามนโยบายของภาครัฐบาล ซึ่งนโยบายอันนี้เนี่ยก็ไม่เกินความสามารถของการนำของ ของท่านกยนะครับว่า ให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งอุปกรณ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ ranking ของสุวรรณภูมินั้นดีขึ้น พวกเราในฐานะผู้ปฏิบัตินะครับก็ก็ พร้อมที่จะปฏิบัติ แล้วก็พร้อมที่จะนำเทคโนโลยีอย่างหลายๆอย่างนำมาใช้เพื่อการพัฒนาให้ ranking และก็ความสะดวกสบายของผู้ที่มาใช้บริการณสนามบินสุวรรณภูมินั้นประทับประทับใจ มันจะส่งผลให้กับชื่อเสียงของประเทศเราต่อไป ผมในฐานะผู้บริหารนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งพนักงาน ในพื้นที่ของสุวรรณภูมิเราพร้อมปฏิบัติ แล้วก็พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับในวันนี้นะครับก็เป็นการมาแถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผลการประกาศนะครับผลจากเว็บไซต์ Skytrax นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ ranking ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาท่าอากาศยานนะครับซึ่งทาง Skytrax เนี่ยได้ปรับลำดับชั้นนะครับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจากเดิมในปีที่แล้วนะครับเราอยู่ที่ลำดับที่ห้าสิบแปดนะครับในปีนี้เนี่ยก้าวกระโดดขึ้นมาอีกสิบเก้าลำดับเลยนะครับก็คือในปีนี้นะครับเราได้รับการจัดลำดับอยู่ที่ลำดับที่สามสิบเก้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการแล้วก็ทำให้ท่าอากาศยานของประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับการที่เราได้รับการปรับลำดับสิบเก้าลำดับตรงนี้นะครับทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราเนี่ยติดหนึ่งในห้าสิบท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นท่าอากาศยานที่ พัฒนาได้ดีที่สุดในโลกในปีนี้ด้วยนะครับได้ลำดับที่สามของท่าอากาศยานที่มีการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมและมีนัยสำคัญนะครับทำให้เราได้รับการจัดลำดับว่าเป็นท่าอากาศยานที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับโดยได้รับแรงกิ้งลำดับที่สามของท่าอากาศยานที่พัฒนาได้ดีที่สุดในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวทอทนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการให้บริการซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้ทำทั้งในเรื่องของการลด ระยะเวลาของแถวคอยทั้งกระบวนการเช็คอินตรวจค้นแล้วก็ตม.ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยจากเดิมที่เคยต้องรอทั้งกระบวนการประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับเหลือเวลาทั้งกระบวนการเนี่ยไม่ถึง สิบห้า นาทีด้วยซ้ำตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ทำให้เรามองว่าเป็นความสำเร็จที่เราได้เอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทำให้คุณภาพในการให้บริการเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงทำให้องค์กรระดับประเทศนะครับให้ความเชื่อถือแล้วก็ปรับลำดับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้อยู่ในลำดับที่ สามสิบเก้า ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะไปทัดเทียมนะครับกับสนามบินใหญ่ๆในสหรัฐสนามบินต่างๆนานาชาติซึ่งเป็นที่ยอมรับกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ท่าอากาศยานดอนเมืองเองนะครับก็ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ แปด ของท่าอากาศยานโลคอสที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของทอทเช่นกันว่าท่าอากาศยานของเราทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมินะครับได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่ามีคุณภาพการให้บริการที่ดีซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับเราก็มีแผนว่าเราก็จะต้องลงทุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพการให้บริการให้ดีขึ้นไปอีกนะครับเพิ่มระบบ ตรวจค้นทั้งขาเข้าและขาออกนะครับเพิ่มในส่วนของระบบตม.สำหรับขาเข้าให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความพร้อมของทอทในการดำเนินการเพื่อก้าวไปสู่หนึ่งในยี่สิบท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลกครับ